ต้องโต้แย้งเอาไว้ก่อน และใช้สิทธิ์อุทธรณ์ในภายหลัง เมื่อศาลมีคำพิพากษานะเสร็จเด็ดขาดในประเด็นข้อพิพาทแห่งคดีแล้วภายในกำหนด1 เดือน ซึ่งตอนนี้นะคะ ประเด็นที่เราค้างอยู่เกี่ยวกับมาตรา 226 ก็คือข้อสังเกตเกี่ยวกับการโต้แย้งตามมาตรา 226 อนุมาตราที่ 2 ว่าอย่างไรจึงจะเป็นการโต้แย้งที่ชอบด้วยกฎหมาย และจะนำมาซึ่งสิทธิในการอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณานั้น หลังจากที่ศาลได้มีคำพิพากษาแล้วที่บอกว่าภายใน1 เดือนนะคะอาจารย์ค้างไว้ที่ประเด็นนี้ คราวหน้าจะมาต่อ 226 แล้วมันก็จะโยงไป 224 เพราะในบางครั้งคำสั่งระหว่างพิจารณาถ้ามันเป็นคำสั่งระหว่างพิจารณาที่เป็นปัญหาข้อเท็จจริง นอกจากจะต้องโต้แย้งไว้ก่อน จะอุทธรณ์ได้หรือไม่ได้มันต้องไปดูหลักในมาตรา 224 ด้วยว่าต้องห้ามหรือเปล่านะคะ ประเด็นนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะมีข้อสอบเก่าอยู่หลายครั้งแล้วนะคะว่าถ้าเป็นการอุทธรณ์คำสั่งระหว่างพิจารณาในปัญหาข้อเท็จจริง นอกจากจะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ใน 226 มันต้องไปดูด้วยว่าในคดีหลัก มันต้องห้ามตาม 224 หรือไม่นะคะ โอเค วันนี้อาจารย์ก็คงจะต้องยุติการบรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่สอบซ่อมนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนละกัน สอบมาหลายครั้งในวิชาไหนก็ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เกรดสมตามความที่ตั้งใจนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีโชคเอทุกคนบอกโชคดีไม่ได้แล้ว เริ่มไม่มีใครอยากได้นะรามคำแหงเปลี่ยนระบบตัดเกรดใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พบกันหลังสอบซ่อมค่ะ